พาเบิงสวนยางมีดแรกสักก่อน เริ่มมีแมงบ่งแล้ว พูนแถวอาดลาด ออกอยู่เด้อนี่ ใส่ได้ใส่ได้ มีหลายแถวเด้ อุ่นแถวสองแถวนะครับผม แถวไผแถวมัน ประมาณสิบสามสิบสี่ไร่นี่ละบ่หลายดอก พันต้นนี่ละ เห็นแต่เขาเจ้าไล่กรีด เขาเจ้าไล่กรีดยางเขาเจ้าไล่ใส่หัว ต้นนี้น้อยบอก เอาติดกล้องใส่ศีรษะ โอ้ออกอยู่ไปตัวนี้ ถึงสิน้อยแต่ว่าก็โดนยาไป <laughs> ยาเร่งน้ำยางนะจ๊ะ เขาทากันเดือนละครั้ง เราก็ซัดสองไปเลย เดือนละ ขายสองงวดต่อหนึ่งครั้งทา วันละสิบห้าวัน ผ้าเบิงผ้าเบิง ต้นยางสวยๆหน้ายางสวยๆ ยังหยดอยู่เลยนี่ มือไม่ก็สิมาทายปลายางนี่ละให้เบิ่ง อาชีพเขาอยู่นี่เนาะ จักหน้อยก็สิได้ดำนาแล้วนะจ๊ะ ดำนาก็จะได้หยุดยางไว้บอกให้จังเลย มันก็รู้เลย โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ออกหลายเลยนี่ แมงกะบงก็เริ่มมีแล้วนี่ แมงกะบงหัวงอกไม่มีพิษนะจ๊ะ ต้นนี้เยอะนะเนี่ย ยางออกหลายแล้วเหมือนฝนที่ตกรถ แมงบุ้งหัวงอกก็มีนะจ๊ะเต็มต้นไปหมดเลย บางที่เขากรีดแต่กลางคืน เขาก็ไลฟ์สด หัวไปเลย สายต่อต่อกันนะ อันนี้ต้นใหญ่ ไปเบื้องสุดแถวไปเลย กรีดเสร็จเมื่อยังไม่นานนะจ๊ะ ปกติก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย คันเขาย่านฝนเราก็หยอดเลย โอ้เถียว ปลูกไว้ซื้อไว้ได้มาอยู่คือ ต้องกลับมัน พามาเบิ่งแถวข้างๆนะ ซุ้มนี้มันแล้วก่อนนะ กรีดเสร็จก่อน มันก็ต้องเออออกเยอะกว่า นั่นต้นหมากแงวนะจ๊ะนะ มันเคยเป็นหมาก มันบ่เป็นหลายปีเลยจะเป็นยัง ลิ้นจี่ป่า โอ้ต้นนี้ออกเยอะ ต้นใหญ่ นะจ๊ะ มีแต่ป่า เมื่อยถาง โอ้ออกเยอะยังหยดอยู่ นี่เสร็จก่อน เดี๋ยวเดินมาตะกี้นั่นน่ะ เสร็จทีหลัง นี่ยังหยดอยู่เลยนะจ๊ะ บัวลงโพก็มีมันเลี้ยวมันเลี้ยว ไอ้ที่ขาวๆน่ะมันเลี้ยวออกนะ ทำไมต้องเลี้ยว ทำไมต้องเลี้ยวออก เอาลงแล้ว โอ้ มันจะน้ำข้นแล้วนี่ มันออกหลายๆมันคือฝนติดตกเลย มันต้นเล็ก โอ้ ต้นนี้คือสิล้นแล้ววะ เปลี่ยนโปกันนะ หาที่ตั้งโปก่อน เอา เปลี่ยนโปเปลี่ยนโป ตั้งไว้นี่ละมาเตะเด้อ โปนี่คือสิบ่เต็มสิ ไล่ตาบ่ ยศดีแล้ว โปรุ่นใหญ่ใส่เลย รุ่นโปรุ่นกลาง จะล่นเอาไว้ละ จะมาหยอดน้ำกรด ดูต้นถัดมา ไม่ล้นไม่ล้น อันนี้ก็ไม่ล้น ชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางก็มีประมาณนี้แหละนะ ถ่ายนานก็ย่านเพื่อนเบื่อ นะจ๊ะ สนุกสนุก เอ้า ตัวนี้เป็นตะลนบ่น้องบัด รู้สึกบ่ล้นหรอก คุณโผสำรองก็มีอยู่ เปลี่ยนโผก็ได้นะ มาตั้งไว้นี่ก็ เปลี่ยนโผแล้วพี่น้อง เปลี่ยนโผไว้แล้ว หมอนั่นจักมาได้ใสหมอนั่นคนแปลกหน้าเด้นั่น พวกแถวนี้แล้วนี่ เอาพวกต้องไม้ใส่เลย โอ้มันย่างไปความพุ่นเลย โอ้ยมันหักต้น ลมพัด หักคอหลอเลย กำลังสิปอง แหนงออก แต่ว่ากรีดก็ยังออกอยู่ ลมหมุนลมหมุนมันเลยหัก เสียไปต้นงามนึง นี่ออกดีวะเนี่ย โอ้ออกดีอยู่นี่ บ่หล่นดอก โอ้แถวไรสาย เดี๋ยวดนตรี ใส่อยู่ดอก สิไปตัดต่อดนตรีใส่น้ำผมจัง เดี๋ยวเบิ่ง ย่านจะฝนตก มาห้ำนั่นแหละพี่น้องโอ้ หล่นได้นี่ เออหาหมองไว้ก่อน ตั้งไว้เงานี่แหละ เอา เกือบเหี่ย ปูสำรองใส่ไปก่อน รถถิ่มเนี่ยก็มี เอา เอาละ ออกลาย ออกเยอะอันนี้ออกมาเยอะ